การแจ้งเตือน จะแสดงข้อความแจ้งเตือนระดับภัยแล้ง และโรคพืชและแมลงภายในแปลงเพาะปลูก โดยจะปรากฏข้อความชื่อแปลง วันที่แจ้งเตือน ช่วงวันที่เกิด และระดับภัยแล้ง หน้าองค์ความรู้ จะแสดงสิบพืชทนแล้ง ปลูกได้ ใช้น้ำน้อย ข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตร โดยจะแสดง ปริมาณการใช้น้ำ และราคาขายของพืชทั้ง สิบ ชนิด ซึ่งจะเรียงลำดับตามการใช้น้ำในการเพาะปลูกจากน้อยไปมาก โดยปริมาณน้ำจะขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่และสภาพอากาศ ราคาขายเป็นราคาเฉลี่ยจากหน้าแปลงตามปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาด เมนูตั้งค่า จะแสดงข้อมูลบัญชีผู้ใช้ประกอบด้วย ชื่อ นามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ อีเมล โดยสามารถปิดบัญชีผู้ใช้เมื่อต้องการได้ ในกรณีที่ต้องการแก้ไข สามารถพิมพ์แก้ไข จากนั้นกดบันทึก เกี่ยวกับเรา จะแสดงข้อมูลรายละเอียดการพัฒนาแบบจำลองและแอปพลิเคชัน และปุ่มออกจากระบบ เมื่อผู้ใช้งานต้องการออกจากระบบ